เกียรติยศเชิดชูเกียรติให้กับ นักมวยยอดเยี่ยมประจำปีพุทธศักราช 2566 ซึ่งทางคณะกรรมการได้คัดสรรว่าเป็นนักชกที่มีผลงาน ประชาชนทั่วไปทั่วทุกวงการยอมรับ ในนามพญาผึ้งอึ่งอุบล ชื่อจริงนายอภิวิทย์เป้าเงิน เกิดที่บ้านร่องเก้าตำบลโนนคออำเภอ โนนคูนจังหวัดศรีสะเกษปัจจุบันอายุ 17 ปี ซ้อมอยู่ค่ายมวยอึ่งอุบลอำเภอตราการพูดผล จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งมีหัวหน้าคณะคุณสมชายใจชอบ หรือคุณอึ่งอุบลคนรวยเพื่อนเป็นผู้จัดการ มีอาจารย์บอยโนนคูณเป็นผู้ให้การสนับสนุน ผู้ฝึกสอนชิดชัยทีเด็ด 99 และสมพรหมูล่อเบ้า สถิติ ปี 2566 14 ไฟต์ชนะ 13 ไฟต์แพ้เพียง1ไฟต์ขออนุญาตชมเชย 1. ชนะน็อกยก 3 ยอดหนุมานสิทธิ์ครูอินที่ศรีสะเกษชนะคะแนนเพชรบ้านดอน เพชรแสงทองที่จังหวัดอุบลราชธานี ชนะน็อกยก 2 เพชรน้ำหนึ่ง วีรยุทธ์ฟาร์มที่จังหวัดศรีสะเกษแพ้น็อกยกที่ 4 เอกอาวุธพันดักรัตนบุรีที่จังหวัดสุรินทร์ 5 ชนะคะแนนเพชรดำชอพิชิตที่จังหวัดศรีสะเกษ 6 ชนะน็อกยก 4 วันมีโชคสิทธิ์ดาบหารที่ขอนแก่น 7 ชนะน็อกยก 1หนุ่มพรเทพสอเสรีไทยที่จังหวัดศรีสะเกษ 8 ชนะเพชรศรีบอกนักบินอะไหล่ยนต์ที่จังหวัด อำนาจเจริญ 9 ชนะคะแนนซุปเปอร์ไนท์ ต่อสุขวัฒน์ที่จังหวัดศรีสะเกษ 10 ชนะคะแนนเพชรกำนันสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์ที่จังหวัดร้อยเอ็ด 11 ชนะคะแนนวันใหม่ ช่างนายมวยไทยที่จังหวัดศรีสะเกษ 12 ชนะน็อกยกที่ 3 รถบดแพทย์โบ้ตาลสมที่จังหวัดอุบลราชธานี 13 ชนะน็อกยก 1 เพชรพิชัยมีนโยธินที่เวทีมวยราชดำเนินและ 14 ชนะคะแนนคมพยัคฆ์ พยัคฆ์ภูหลวงที่จังหวัดขอนแก่น เพื่อเป็นเกียรติ ขออนุญาตเรียนเชิญพญาผึ้งอึ่งอุบล รับรางวัลโล่เกียรติยศเชิดชูเกียรติในฐานะนักมวยยอดเยี่ยมประจำปีพุทธศักราช 2566 ครับ